นับได้แค่นั้นนับได้แค่นั้นเหรอ
สวัสดีครับ ใช่
เรียนมา
<laughs> วันนี้มาเยี่ยมคุณตาบุญธรรมครับ หลังจากที่ได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ วันนี้หัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ผ่านไป5 วันครับ ครั้งนั้นที่มาหาตา ตาปวดหัวเข่าถูกเนาะ ปวดหัวเข่าแล้วก็ เป็นอัมพฤกษ์มือปกติเนี่ย กำท่านี้ เวลาที่จะคลี่ออกคลี่ไม่ได้ ต้องใช้มือข้างหนึ่งช่วยถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนี้กินผ่านไป5 วันครับ ตาลองกำมือให้ผมใหม่ครับ แล้วตาคลี่ออกครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้มือช่วยแล้วนะครับ แต่ยังไม่100%แต่ดีขึ้นเยอะ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหน้าตาของตาตอนนี้นะครับ มีสีสันมีสีเลือดฝาดขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่า
เอาทิ้งนะเดี๋ยวตากินนะ
ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของเรา เข้าไปล้างระบบเลือดทำให้เลือดของตาสะอาด
เดี๋ยวตาเก็บกินหมดนะ
ตอนนี้หน้าของตาครับ เริ่มเป็นสีชมพูแล้วครับ จากเมื่อตอนที่ถ่ายครั้งแรกที่กินยาขวดเล็กครั้งแรกครับ หน้าตาของตาเนี่ยจะคล้ำหมองคล้ำมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวลงเฟซเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนนี้หน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยครับ ครับผม แล้วตอนนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกินยาขวดใหญ่ บอกว่าไปหาผมที่เดินพ้นที่สี่แยกตรงนี้ครับหน้าในหมู่บ้านเราเนี่ย ไปถึงเพียงแค่สี่แยกครับ ตอนนี้ครับเดินเลยสี่แยกแล้วครับ ผ่านไป5 วันนี่คือสุดยอดของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของเราครับ สุดยอดไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดินหน้าหมู่บ้านเลยนะตานะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ
ปกติขาตาจะหดไม่ได้นะ
ใจยังคิดอยู่จะไป
จะไปไหนดี
หมู่บ้าน อะไรนก อะไรนอกดาว
นกดาวเลย
น็อกดาวน์หมู่บ้านน็อกดาวน์
จะไปดูบ้านเขา
ไม่แน่อาจจะได้ไปเดินดูบ้านแล้วก็ซื้อบ้านเลย <laughs> โอเคนะครับผมพอแล้วครับ ขอบคุณครับ